น้องชื่ออะไรลูก
ชื่อพลอยใสค่ะ
อ๋อพลอยสาย เออ teacher เรียกถามบ่อยๆ ได้ตอบปะ teacher จะเรียก
ตอบอยู่ค่ะ
เออ teacher จะเรียกพลอยทรายพลอยทรายอ่ะ เออ หนูอ่ะพลอยทราย teacher พูดไม่ชัด เปิดกล้องนะคะ ขุนพล ขุนพลกมลชนก วันนี้เตรียมงานมาหรือเปล่า
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีลูกเอ้ยสวยประวันพัฒน์ไหนดูซิไปดูซิอ่าประวันพัฒน์เอางานของตัวเองดูแล้วอ่าโชว์แล้ว
เตรียมมาครับ
โอเค คุณครูบอกว่าให้หนูเอาตัวนี้ ลงสีให้เรียบร้อยใช่ไหม แล้วก็เติมคำศัพท์ไปด้วยใช่ไหมคะ เออเติมเสร็จหรือยังไม่รู้ครูไม่มาเฉลยหรอกเออครูไม่มาเฉลยหรอกนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าครูเฉลยเธอจะถูกกันหมดเลยดังนั้นเดี๋ยวชิ้นงานตัวนี้เดี๋ยวส่งด้วย เดี๋ยวนี้จะบอกวิธีทำวิธีทำก็ไม่ยากหรอกนิดเดียว ง่ายๆ ทีแรกว่าจะให้เลือกทำทีแรกจริงๆอะมีงานอยู่สองอย่าง ทีแรกว่าจะให้เลือกทำว่าจะเอาแบบไหนไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวทำมาสองชิ้น เดี๋ยวผู้ปกครองจะอุ้ยทำอันไหนดี เดี๋ยวเลือกไม่ถูก ก็เลยเอาง่ายๆให้ทำมีอีกอันหนึ่งเป็นกล่องเลย เป็นกล่องเลยแล้วก็มีมีตัวการ์ตูน stand เอ่อ stand ขึ้นมา ยืนยืนอยู่ตรงกลางนะคะ ที่แรกจะให้เลือกทำอันนั้นอาจจะยากกว่าแต่กลัวว่าหนูจะจะยากเกินไปก็เลย เอาง่ายๆดีกว่า อันนี้แค่พับ พับเป็นการ์ด เออประวันพัฒน์มีมีรูปหัวใจด้วยเหรอลูกหนูไปหามาเพิ่มเหรอคะ อ๋อ ด้านหลัง ด้านหลัง โอเค เอ๊ะงานหนูประวันพัฒน์ไหนครูดูงานสิลูกครูกำลังเจาะหนูอยู่ทำไมมันมีแต่สีแดงหรือสีส้มเหรอลูกในชิ้นงานอ่ะอืมทำไมไม่มีเออคราวหน้าเนี่ยผมก็สีส้ม เสื้อก็ส้ม กระโปรงก็ส้ม ใช่ไหมลูก เออทำไมหนูไม่ใส่สีเขียว สีน้ำเงินมาตัดสีส้มมาไงสีส้มหรือสีแดง สีส้ม สีแดง สีชมพูเป็นสีโทนเดียวกัน งานหนูออกมามันก็จะกลมกลืน หนูเห็นกระถางต้นไม้หนูไหมสีเขียว นั่นแหละ สวยเลย เออแล้วงานหนูจะมีแต่สีส้ม สีเหลืองไอ้สีส้ม สีแดง สีชมพู เนาะเออ บางอย่างที่มันไม่ใช่สัญลักษณ์อ่ะ หนูก็อาจจะใช้สีอื่น ดึงออกมาอ้ายาดา ยาดา ดูงานยาดาค่ะ อืม งานยาดา ดอกไม้นี่ไม่น่าให้แฟนเลยนะยาดากุหลาบหนูน่ะ ไม่เห็นกลีบกุหลาบเลยลูก เออละลาระบายนะคะ บางรูปเหมือนละเลงไงไม่รู้ เดี๋ยวไปเก็บงานนะคะ พยายามเอาสีอะลูกยาดาเนาะเอาสีตัดขอบนะคะ เอาสีตัดขอบ แล้วก็ระบายด้านในให้มันไอ้นี่เนาะเบาๆนะคะ เออเอาสีตัดขอบ สีอะละอ่าย้ำขอบเหมือนเอาปากกาดำตัดเส้นน่ะนี่ใครมีงานอีกไหมอ่างานรถเบนซ์ค่ะ ค่ะกำลังมองงานรถเบนซ์อยู่ค่ะ อ่า ผู้ชายเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้าเบนซ์อยู่นิ่งๆลูกมันวูบวาบวูบวาบลูกเออ มันทำไมของเบนซ์ไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ อืมเดี๋ยว
มาครู
จ้าเดี๋ยวสิคุณครูดูทีละคน
จะได้
เนี่ยเนี่ยครูมองไม่เห็นตัวหนังสือครูแก่ไงวะ มองไม่เห็นตัวหนังสือเนี่ยครูมันถึงครูถึงจะให้หนูส่งงาน เป็นชิ้นงานเนี่ย อย่างเงี้ยครูตรวจไม่ได้แล้วลูกครูไม่รู้เลยตัวอะไรเป็นตัวอะไรเนี่ยใส่แว่นแล้วอันนี้มองไม่รู้เรื่องสงสัยต้องใส่สามอันแล้วนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาให้ส่งงานน่ะ น้องถือเอาให้ให้ผู้ปกครองถืองาน พวกที่คุณครูให้ทำอะนะคะ น้องมาส่งนะ เดี๋ยวคุณครูอันนี้ต้องส่งนะคะ อันนี้มันสิบคะแนนเลย อันนี้มันเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมของของต่างประเทศ มันมีอยู่ช่องหนึ่งนะคะ ฉะนั้นใบงานแบบฝึกหัดหนูก็ทำมา เดี๋ยวคุณครูให้คะแนนนะ ใครที่ไม่ส่งหน้าไหน เดี๋ยวครูจะติ๊กเข้าไป จะไปบอกเออหนูขาดหน้านั้นหน้านี้นะคะ แล้วหนูก็ตามเก็บ จริงๆอ่ะถ้าหนูส่งครบอ่ะโอเคเลยอ่ะนะคะ อย่างเงี้ยครูมองไม่เห็นเนี่ยของอภิรดีครูก็มองไม่เห็น เด็กผู้ชายครูมองได้ไม่เต็มจอลูกครูตาไม่ดีหรือครูแก่ไหนบอกครูดิเฮ้ยเด็กผู้ชายใส่เสื้อสวยเออเด็กผู้หญิงใส่เสื้อสีฟ้า อืมใช้ได้ใช้ได้ อ่า ของครูก็มีอ่าเดี๋ยวคุณครูดูของอภิรดีอยู่ใช่ไหมบอสบอสคือใครวะบอสตั้งตั้งงานตรงๆดิบอสอ๋ออ๋อเด็กฝรั่งเว้ยเด็กผู้หญิง ผมสีเหลืองอ่ะเลื่อนเลื่อนไปหน่อยเลื่อนไปหน่อยเลื่อนไปหน่อยครูมองไม่เห็นเด็กผู้ชายลูกแม่หนูก็ถอยหลังลงมาครูมองงานไม่เต็มอ๋อเด็กผู้ชายเสื้อเหลืองสลับเขียวโอเคสวยเห็นไหมเห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องต้องใส่สีชมพูทั้งงาน เออบอสเอ้ยขอบข้างล่างอ่ะตัดขอบหน่อยลูกตัดขอบข้างล่างตัดขอบข้างล่างเดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างให้ดูนะคะ ตัดขอบข้างล่างนะคะ เออเวลางานหนูจะสวยอ่ะเออมันมีมีมีอยู่อีกอย่างหนึ่งคือให้ตัดขอบเข้มๆเหมือนเราตัดเส้นอ่ะเออมันจะสวยคุณของอภิรดีทำไมมองไกลๆมันสวยจังเลยอ่ะพอซูมเข้าใกล้ๆมันแตกค่ะลูกเออหัวใจสีแดงถูกต้อง โอเค เออ มันจะมีบนบนยอด บนยอดรูปหัวใจอะลูก มันจะเขียนว่า Happy Valentine's Day ใช่ไหมคะ เออ เห็นไหม เห็นไหม
ค่ะ
เออ หนูเอา หนูเอาสีอะลูก ย้ำไปอีกทีหนึ่ง เพราะมัน มันเป็นสีดำอะ มันไม่เหมาะเลย เนาะ เออ มันจะได้สวยๆ ไหนขอดูของมัน มันตา ของมันตาสีอ่อนหรือแสงสว่างเกินไปเนาะ โอ้ มันตาผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้ากางเกงสีน้ำเงินมาเป็น pattern เลยนะลูก เออ คุณครูมองไม่เห็นเลยลูก เออ อ่า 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 มีใครเสร็จแล้วมีไหมคะ ใครยังไม่เสร็จรีบ รีบ รีบลงมือเลย เพราะเดี๋ยวคุณครูจะให้ทำต่อ
หนูเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ตัดค่ะ
ค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำพร้อมกัน เนี่ยของอภิรดีมองไกลๆสวยๆ
ตัดแล้วค่ะ
ของพี่ฤดีมองไกลๆสวยๆ พอซูมนั่นไม่ชัดลูก
ครูครับแม่ผมยังไม่ปริ้นมาให้เลย
อืม อ๋อ อันนั้นหนูต้องดูแลตัวเองแล้วล่ะค่ะ คุณครูคงไม่ปริ้นให้แล้วก็เอาไปให้หนูที่บ้านนะเนาะ โอ้ เด็กคนนี้ใส่เสื้อสีเหลือง เด็กผู้ชาย อันนี้ของใครลูก คุณธิดา คุณธิดา อ่ะ มันมีตัวอย่างอยู่ข้างบนใช่ไหม เออ มุม ด้านมุมอ่ะ เออ ทำตามตัวอย่างใช่ไหมคะ เออ ไม่จำเป็นที่ ไม่จำเป็นนะลูกที่หนูจะต้องระบายสีตามตัวอย่างเนี่ย หนูระบายสีตามตัวอย่างคุณครูเลย หนูคิดเองก็ได้ลูก มันอาจจะสวยกว่านี้นะคะ มันมองไม่ชัดเลยอ่ะ เดี๋ยวเอามาส่งแล้วคงจะเห็นรายละเอียดนะลูก นะคะ เราจะเห็น คุณครูจะเห็นรายละเอียดว่า เฮ้ย หนู หนูตั้งใจระบายหรือเปล่า หรือว่าหนูขยี้เอา เออ ตาต้า ตาต้าสวยแฮะ ตาต้าเสร็จแล้วนี่หว่า ตาต้าเอ้ย
ครับ
ตาต้า ตาต้าเอาสีเขียวเน้นขอบ ขอบ หนูรู้จักขอบไหมลูก ไอ้ตรงที่มันเป็นเส้นน่ะ เมื่อ เมื่อไหร่ก็ตามเป็นเส้นน่ะ หนูเอาสี สีเน้นให้มันเข้ม เออ เหมือนเหมือน
ครับ
เหมือนเสื้อ เสื้อเด็กผู้ชายของหนูอะ หนูดูเด็ก เสื้อเด็กผู้ชายหนู สี สีเขียวใช่ไหมลูก
ครับ
หนู เออ หนูระบายสีเขียวอ่อน หนูอาจจะเอาสีเขียวเข้ม ตี เออ เขาเรียกว่าอะไร เดินเส้นน่ะลูก เดินเส้นให้เสื้อมัน มันเด่นขึ้นมา นึกออกไหม อ่ะดูงานครูจะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เห็นปะ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย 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 สีชมพูเห็นไหมคะ แม้จะขอบครูอ่ะ เขาก็ทำให้มัน ส่วนด้านในอ่อนมาก อ่อนแล้วเรื่องเลย เห็นไหมลูก อันนี้สีอะไร สีเหลือง สีขาว
เขียวครับ
เนี่ย เส้นทุก เส้นทุกเส้นใส่ขอบเห็นไหมคะ ไหนครูเนี่ย เส้นทุกเส้นใส่ขอบเห็นไหมลูก เห็นไหม
ครับ
แล้วงานมันจะ มันเหมือนมัน มันมีมิติ มันนูนขึ้นนะคะ ถ้าจะให้
หนูใส่สีแล้วค่ะ
อะไรนะ
หนูก็ใส่ขอบตรงที่ใส่คำเขียนแล้วค่ะ
อะไรนะคะ เออ ขอบให้ดีนะ เห็นไหม ขอบเขาเนียนเลย เป็นเส้นเลยเห็นไหมคะ อ่า อาจจะไล่สีให้อ่อนเข้ามาตรงกลาง ไม่ให้ขอบแบบหนามกุหลาบอะเหมือนหนูแทะไม่เอานะ ไม่เอานะ นี่ถ้าอยู่โรงเรียนนะครูจะจี้ได้ เนี่ยเห็นไหม เห็นเส้นไหมคะลูก เนี่ยเขาเอาสีส้มตัดเส้นนะคะงานงานว่าจะเด่นขึ้นมา ข้างในก็จะสี แล้วเขาก็ตัดด้วยนี่มองชัดๆนะคะ มองชัดๆเห็นไหมนี่อ่าหรือไม่หนูก็เข้มไปเลย เข้มไปเลยมันเปลืองสีอะลูก ความสวยงามมีแบบไม่จำเป็นต้องเข้มนะคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นยังคะงานที่หนูเสร็จแล้วหนูจะได้แบบนี้ระบายสีแล้ว เห็นไหมเอ๊ะของเขาชัดชัดไหมลูก
กล้องมาปิดกล้องอ่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
เออ มันจะมีคำตรงนี้ลูก
ตรงไหน
นี่นี่นี่อ่านว่าอะไรนะ
มันมองไม่เห็น
Happy Valentine Day ค่ะ
เออเอาสีแดงหรือสีชมพูลูก เขียนตามเลย
อะไรไหม
เพราะว่าเวลาหนูระบายสีลงไปอ่ะ ไอ้คำว่า Happy Valentine's Day อ่ะ มันจมลงไปในงาน แล้วทำไงให้มันขึ้นมา หนูก็เขียนทับเลย แต่เขียนให้มันเป็นตัวนะ ไม่ใช่ขยี้ขยี้ขยี้ไม่ได้นะ เห็นไหมคะ เขาตัดเส้นเห็นไหมอ่า เขาตัดเส้น เอาใครยังไม่เสร็จทำตามที่ครูบอก ใครใครคิดว่าของตัวเองยังไม่สวยเติมเลยค่ะ เติมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวครูเปิดไอ้นี่ให้ดู เออเรื่องนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะ บทนี้เราเรียนเรื่องเรื่องบ้านใช่ไหมเออ แต่ครูเอาไอ้วาเลนไทน์มาให้ เพราะว่าช่วงเดี๋ยวเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นวาเลนวันวาเลนไทน์นะคะ เออจะให้ทำการ์ดทำดอกไม้เลย มันก็ไม่มีความรู้ก็เลยเอาสัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์มานะคะ รูปแรก รูปอะไรลูก
หัวใจครับ
หัวใจ
อ่ารูปหัวฮะรูปแรกรูปหัวใจเหรอ
ลูกกุหลาบ
ไม้ค่ะ
เออดอกไม้
ใช่ไม้ค่ะ
E คืออะไรคะ French
รั้วบ้านรั้วค่ะ
รั้วบ้าน
รั้วค่ะ
จ้ะ W A L L S อ่านว่า
วอล
wall แปลว่าอะไรคะ
กำแพง
Basement.
บ้าน
Roof.
หลังคาค่ะ มีตัวอะไรบ้าง
R O O
R O O
S S
เขียนว่า
รูรู
รู้ รู้ รู้ก็ได้ รู้ก็ได้แล้วแต่
Chimney.
Chimney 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 เนี่ย chimney เออ
นี่
chimney คือ
ปั่นไฟ
ปล่องไฟ เออ
ฟานค่ะ
บ้านของคนไทยมีไหมคะปล่องไฟ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ที่ไหนมี
ไม่มีค่ะ
ที่ไหนมี
อเมริกา
เออ ประเทศที่มันเป็นยังไงอะถึงต้องมี chimney
หนาว
หนาวค่ะ
มี chimney เพื่อที่จะ
ค่ะ ให้ความอบอุ่น
สร้างความอบอุ่นเขาจะมีมีกองไฟในบ้านใช่ไหมเออ อันนี้เขาเรียกปล่องไฟเอาไว้ระบายระบายระบายควันที่เกิดจากการทำความร้อน
ใช่ค่ะ ปล่องไฟ
เหมือนเหมือนร้านหมูย่าง ร้านไก่ย่างอ่ะ ที่มีปล่องไฟร้านทำกับข้าวก็จะมีปล่องใช่ไหมที่ควันมันไปอยู่ข้างบนอันนี้แหละคล้ายๆกันนะคะ Teacher ไม่ได้สอนนะคะ attic A T T I C attic โอ้ยเรียนตอนมัธยมเลยค่ะ attic attic คืออะไรคะ
บ้านใต้หลังคาครับ
เหมือน ใช่
ห้องใต้หลังคาค่ะใต้หลังคาห้องใต้หลังคา
เก่งนะ ใช่ใช่ลูก attic คือห้องใต้หลังคาฝรั่งจะมีเอาไว้ให้เด็กไปเล่นกันนะคะ attic ใครดูหนังฝรั่งจะเห็นนะคะ attic attic ใต้หลังคา
ดูหนังเกาหลี
Window.
อะไรคะเนี่ย
Window หน้าต่าง
Window ค่ะ
Windows แปลว่า
หน้าต่างค่ะ
หน้าต่างค่ะ
ภาพจากภาพ how many windows
Three window.
Three
Window Window
Four window.
Four four windows จากภาพ one two three four
Shutters.
four windows
Door.
ไว้ไว้ไว้ door door คืออะไรคะ
ประตู
ประตูค่ะ
Porch. Stairs.
อ่ะแต่แต่คือ
บันไดครับ
บันไดอันนี้ก็จะมี
Balcony.
balcony balcony คืออะไรคะ
เบียนครับ
เรียน
อ่าระเบียง
ระเบียงค่ะ
ระเบียง
ระเบียงครับ
เออ เค ซี ก็จะมีระเบียง ทั้งทุก เค ซี เนี่ยจะมี bal balcony balcony นะคะ ระเบียง
Train pipes.
ก็
Lights.
ไว้
Path.
path ทางเดิน
Garage.
อันนี้ teacher ก็พูดถึง อันนี้อะไรคะ
ลงจอดรถ
เออโรง
จอดรถครับ
อ่านว่าอะไรลูก
จอดรถค่ะ
อ่านว่าอะไรคะ
ก็
โอเค garage
โอ้
เป็นบ้านของรถของเรานั่นแหละ แต่เป็นบ้านหลังเล็ก เอาไว้ให้รถอยู่ แล้วก็อุปกรณ์ซ่อมรถอุปกรณ์สวนก็จะถูกเก็บอยู่ในนั้นนะคะ
Driveway. Mailbox.
Mailbox teacher ใช้ teacher ใช้คำว่าอะไรลูก
Driveway.
อ่า mailbox mailbox คืออะไรคะ
กล่องจดหมายค่ะ
อ่ากล่องจดหมาย teacher ใช้คำ
กล่องจดหมายครับ
ไปรษณีย์ครับ
ว่า จ้ะ teacher นอกจากคำว่า mailbox แล้ว teacher ใช้คำว่าอะไรอีกคำหนึ่ง
มากเลยอะพี่จะระบายหมด
letter box นะคะ letter แปลว่าจดหมาย letter box ก็คือกล่องใส่จดหมาย
Garden.
garden garden คือ
สวนครับ
garden
อันครับ
garden เป็นสวนดอกไม้ก็ได้ สวนผลเอ่อสวนอะไรนะ สวนอะไรนะ สวน
ผลไม้ครับ
ครัวก็ได้นะคะ garden garden เนี่ยสวนดอกไม้ที่สวนครัว
Swimming pool.
swimming pool
สระน้ำครับ
นี่เคยเรียนแล้วได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมเออ Room in the house
Rooms in the house. Attic.
นี่แหละ attic
Bedroom.
bedroom
Laundry room.
laundry room
Bathroom.
bathroom ห้องอาบ
Study.
Study
Living room.
living room ห้อง
Hallway.
hallway ห้องโถง
Dining room.
dining room ห้อง
Kitchen.
kitchen ห้องครัว
House objects and furniture.
ในกระพงให้มันดิ
Living room.
living room
ในกระพงให้มัน
ภาษาไทย
เสียงใครอ่ะ
Wall. Floor.
wall
Window.
window ออกเสียงตามนะคะ
Curtains.
Curtain
มาก
Carpet.
Carpet
Sofa. Cushion. Table.
Armchair.
อันนี้ห้องอะไรคะ
นั่นเลยนะ
ห้องนั่งเล่น
แขก
เล่น
ค่ะ
ค่ะ
เล่นห้องอะไรคะ
แขกค่ะ
รับแข
ห้องนั่งเล่นหรือ
ก
ห้องรับแขกค่ะ
ห้องรับ ภาษา
ห้องรับแขก
ภาษาอังกฤษใช้คำว่า
ค่ะ อุ้ยทำ
ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอ่า living room living room
Here.
Chandelier
Floor lamp.
อะไรนะ
Picture. Television cabinet. Television. Speaker.
นี่คือลำโพงค่ะ
Remote control.
รีโมท
Fireplace.
ไฟเพ
Clock.
หรอ
Bookshelf. Air conditioner. Bedroom. Bed.
เออคุณครูเหลือสิบนาทีเดี๋ยวคราวหน้ามาดูต่อดีกว่าเนาะเนาะ
โอเค
อ่ะดูงานค่ะตามขอบค่ะเอากรรไกรค่ะ scissors scissors กรรไกรใช่ป่ะ scissors teacher สอนแล้ว teacher สอนแล้ว scissors จำเป็นต้องเติม s ค่ะเพราะมันมีกี่ขาเนี่ยมีสองขาเห็น
สองขา
สูงขาค่ะ
ตามขอบเลยค่ะตัดตามขอบเลยค่ะเนี่ยตามขอบนี่เลยค่ะตามเส้นขอบเลยบางคนเสร็จแล้วนะคะตัดตามขอบเลยเออแล้วหนูก็พับ
เสร็จแล้วค่ะ
เออ
เสร็จแล้วครับ
ตัด ดีนะคะอย่าตัดให้มันเป็นเส้นนะคะเออตัดเสร็จแล้วหนูพับเลยพับได้ไหม
ได้ค่ะ
มีบาง คนอ่ามีบางคนพับเสร็จแล้วเออเดี๋ยวคุณครูจะบอกให้อย่างนี้คุณครูไม่ให้คะแนนอย่างเงี้ยตัดแบบเนี้ยจะบอกให้เออคุณครูจะบอกให้ว่าตัดเนี้ยคุณครูไม่ให้คะแนนเนี่ย
คุณครูคะหนูไปเพิ่มเติมในตรงขอบขอบมันมาค่ะได้ไหม
ตัดแบบเนี้ย ได้อ่ะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะดูให้อ่ะอย่างนี้นะลูกถ้าหนูตัดแบบเนี้ยหนูจะไม่ได้คะแนนเวลาหนูตัดหนูต้องตัดให้ชิดเส้นเห็นไหมคะอ่ะอ่ะเส้นอยู่ไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัดให้ชิดเส้นนี่นี่นี่เส้นอยู่นี่โอ้ชัดเนี่ย เส้นเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อ่า แต่ถ้าหนูตัดมาแบบนี้ ถ้าหนูตัดมาแบบเนี้ย เหลือขอบไว้อย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเหลือขอบเนี้ย เรียบร้อยไหมเนี่ย เรียบร้อยไหมคะเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่นะตรงนี้ผู้หักคะแนน
ไม่ค่ะ
นะคะหนูตัดตัวตัวการ์ตูนเลยนะคะ อ่ะ หนูตัดเองนะ แล้วเสร็จแล้วหนูพับลูก เอ่อ พับตามเส้นค่ะ มันจะมีเส้นตรงกระถางต้นไม้เห็นไหม เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เออ เมาส์ครูหาย อ่ะ มันจะมีเส้น เส้นตรงเนี้ยนะคะ นะคะ แล้วก็เส้นตรงเนี้ยนะคะ น้องพับเลย น้องพับเลย พับ
ได้แล้วค่ะครู
ได้แล้ว เออ แล้วหนูก็มันก็จะมีเส้นตรงนี้อีกใช่ไหม มันจะมีเส้นตรงนี้อีกใช่ไหม หนูก็พับอีก มันก็จะได้นี่ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งหนูก็ทำเหมือนกัน
ไม่รู้ค่ะ
เห็นไหม เห็นไหมคะ พับเส้นนี้ พับเส้นนี้
อยู่ดีก็หายไปเลย
อะไรหายลูก นะคะ หนูก็จะได้อันนี้ครึ่งหนึ่ง หนูก็พับเส้นนี้ พับเส้นนี้ค่ะ พับเส้นนี้นะคะ พับตามเส้นเลย ไม่รู้ว่าเส้นยังไง นี่หนูพับออกมาอย่างนี้ก็ได้ นี่พับออกมาอย่างนี้ ให้ตามเส้นนะคะ นี่ก็เส้น อันนี้ก็เส้น ใช่ไหม พับค่ะ พับค่ะ พับให้ตรงเป๊ะเลยนะ อย่าตรงเป๊ะนะ อ่า เสร็จแล้วหนูก็พับเข้าไป พับเข้าไป แล้วก็ปึ๊บได้รูปนี้ รูปนี้โอเค ฝั่งเนี้ยเต็มสิบ ฝั่งเนี้ยหักสามคะแนนเลยเนี่ย ไม่ตัด เห็นไหม เวลาหนูได้งานเสร็จปุ๊บ เปิดออกมาปั๊บ เห็นไหม ติดเลย ค่ะ เวลา เวลา เวลาพับ อย่าพับแบบนี้นะ แบบนี้เห็นอะไรไหมเนี่ย พับแบบนี้เห็นอะไรไหม เห็นไหม
เห็นไม่เห็นตัวคนเลยอะค่ะ
เออทำยังไงก็ได้ให้มันเห็นตัวคนคุณครูบอกแล้วว่าทำยังไง บางคนสับสน นี่ให้เห็นแบบนี้เลย กำลัง love เลย ข้างบนเขียนว่า Happy Valentine's Day โอเคนะ เดี๋ยวจะต้องเอางานตัวนี้มาส่ง แต่ก่อนที่จะเอามาส่ง ตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อย เก็บงานให้สวยงาม อันนี้จะได้คะแนนไม่ค่อยดี เพราะว่ากระถางไม่ตรงเห็นไหมลูก เห็นไหมคะ ขอบกระถางมันบิ่น ทำยังไงให้มันตรงดูด้วยนะ เก็บงานนะคะ เก็บงานนะคะน่ะแสดงว่าคุณครูพับไม่ตรง อ่า แล้วถ้าหนูพับไม่ตรง หนูก็จะไม่ถูกละ นี่ หัวใจกับหัวใจต้องชนกัน หัวใจข้างบนน่ะ ต้องชนกันให้มันเป็นรูปหัวใจ ถ้ามันเกยกันขนาดจ้า
ครูคะหนูได้ไหมคะ
จ้าจ้าว่าไงคะ
หนูมีได้ไหมคะ
เออ เดี๋ยวคุณครูดูค่ะ อ่า ถ้ามันเกยกันอย่างเงี้ย เรียบร้อยไหม ไม่เรียบร้อย ฉะนั้นทำยังไงก็ได้ให้มัน ให้มันพอดิบพอดีสวยงาม เห็นไหม อย่างเงี้ยจะโอเคนะคะ สังเกตด้วยเวลาทำงาน ไม่ได้ทำมันซื่อๆนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวหนูมีเรียนต่อไงครูก็เลยต้องรีบ อืม เดี๋ยวคราวหน้า เดี๋ยวคราวหน้าจะเปิด YouTube ให้ดูต่อ เดี๋ยววันอาทิตย์ถ้ามีเวลาถ้าหนูไม่เข้าใจเรื่องของ teacher อาจจะซ้ำให้นะคะ ของ teacher เข้าใจไหมลูก พอได้อยู่
เข้าใจเข้าใจอยู่ครับ
เออ พอได้อยู่เนาะ ถ้าไม่เข้าใจบอกแล้วกันจะได้สรุปให้ตอนท้ายนะจ๊ะ เออ ก็จะมี ก็จะเปิด YouTube วันนั้นแหละ เปิดให้ดูนะ อ่ะ มันเริ่มเข้าเรื่องของครูแล้วล่ะนะคะ ก็ลงเริ่มเข้าเรื่องของห้องแล้ว อืม ก็ไปทบทวนคำศัพท์มานะ ครู คุณครูกำลังหาเกมสะกดคำอยู่ มันมีอ่ะ แต่ยังหาไม่เจอ ไม่รู้เอาเก็บไปไหน นะคะ เกมสะกดคำ ให้หนูฝึกสะกดคำ ไหนคุณครูดูของนพรัตน์สิ ดูงานเด็กก่อนดีกว่า จนกว่าจะหมดเวลาเนาะ teacher เอ้ยคุณครูวิชาอื่นส่งลิงก์มาหรือยัง เออนพรัตน์เอามือออกคุณครูมองไม่เห็นเห็นแต่มือ เสื้อสีแดงหนูระบายให้เรียบร้อยนะคะ มันยังเป็นเส้นอยู่ เสื้อสีแดงของเด็กผู้ชายอ่ะมันเป็นเส้นนะคะ ตัวหนังสือให้สวยงามนะคะ อย่าเขียนตามใจนะ เออ ไหนคะ เสร็จแล้วค่ะไหน
หนูได้ไหมคะ
อ๋อ ของคิม คิมนี่คือใครลูก อ่ะดีขึ้น หนูไปใส่ขอบตรงสี่เหลี่ยมอะลูก สี่เหลี่ยมตรงนี้จะ คิมอะ คิมอะ คุณครูกำลังดูของคิมอยู่นะ คิมคือใครนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนูไปใส่ขอบ
หนู
หนูไปใส่ขอบตรงนี้ลูก เนี่ยเนี่ยเนี่ยคำหนูจะได้เด่นขึ้นมา ถามว่ารูปสวยหรือยังสวยแล้ว แต่คุณครูต้องการคำด้วย ต้องการคำภาษาอังกฤษด้วย ฉะนั้นไอสิ่งที่จะเป็นคะแนนทำให้สวยงามนะคะเออ
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนคะใบตองเออครูยังไม่เห็นของใบตอง
คุณครูคะ ออกได้ยังคะ
ไหนใบตอง สีมันอ่อนไปนิดนึงนะคะ ใบตอง แล้วหนูหนูลงเส้นขอบให้เข้มหน่อยนะ ใบตอง เปิดข้างในสิคะใบตอง อ๋อมันยังจืดอยู่เลย หนูเน้นสีส้มกับสีเขียวอะค่ะ นะคะเติมสีอื่นบ้างก็ได้นะคะ
ครูค่ะหนูได้ไหมคะ
เออไปตกแต่งให้สวยงามกว่านี้ ของเอ่อตรงคำอะค่ะ ตรงคำหนูสามารถเน้นย้ำได้ด้วยปากกาตัดเส้นหรือนะคะ หรือเอ่อสีดำแหลมๆหรือดินสอสองบีก็ได้ อุ้ยของคนนี้สวยค่ะ สุอะสุหนูชื่ออะไรลูก น้องชื่ออะไร
ธิดาค่ะ
ของคนนี้สวย อะไรนะคะ น้องชื่ออะไรนะ
นัทธิดารักยศไทยค่ะ
อ๋อ รักยศไทย คราวที่แล้วหนูดีดเพื่อนออกจากกลุ่มนี่นาครูจำได้
ใช่ค่ะ
อย่านะเดี๋ยวครูหาพยานนะ
ใช่
เออ
เขาชื่อใจเดียวนะ
ไหนขอดูงาน ไม่ไม่ไม่โอเคโอเค อย่าดีดเพื่อนออกจากกลุ่ม หนูเปิดข้างในสิลูก
อืม
หนูเปิดข้างในสิคะ นิ่งๆลูก นิ่งๆ งานนิ่งๆค่ะครูตาลาย อืม ข้างในดอกไม้หนูไปให้แฟนหนู แฟนหนูคงไม่อยากได้อะค่ะ เออ ไอหนู เออ มันมี
ค่ะ
มันมีคำว่าจดหมายอะลูก letter อะมันไม่ใช่จดหมายลูก มันเป็นการ์ด มันเป็น Valentine card ค่ะ ไม่ใช่จดหมายนะคะ เออ แล้วเวลาหนูตัดขอบอะค่ะลูก แขน แขน แขนเด็กผู้ชายลูก ตัดตามเส้น ตัดตามขอบค่ะ อย่าอย่าให้ อย่าให้มันเป็นแบบนี้ลูก อย่าให้มันเป็นแบบนี้ เนี่ย ไม่ตามเส้นอย่างเงี้ย ของหนูจะเป็น ของครูจะเป็นสี เนี่ยหนูตัดมาแบบเนี้ย ไม่ได้ค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเว้นที่ไว้เยอะแยะเงี้ยไม่เอาตัดตามขอบมันมีเส้นอยู่เห็นไหมลูก ตัดตามเส้นเลยนะคะ เออ ระวังแขนเขาขาดล่ะ อ่ามีของใครให้ดูอีกไหมคะ เออ ถ้าคุณครูส่งลิงก์มาหนูเข้าห้องต่อไปได้นะคะ หนูออกจากห้องนี้แล้วไปเข้าห้องต่อไปเลยนะคะ มันหมดเวลาหรือยังลูก
ค่ะ
ไม่เห็นเวลา
สวัสดี